ยกมือเราเนี่ยจะช่วยกัน นะฮะผมเองเนี่ย คือผมไม่อยากจะให้ปรากฏว่า คนมามีหน้าที่ในการที่จะต้องสั่งปิดสถานที่แห่งนั้น จะเป็นห้าวันหกวันสิบวันสิบสี่วันเนี่ยก็จะต้องจะต้องสั่งปิดเองต้องมีคนคอยบอกว่าเอา เอาเวียนกันไม่เป็นไรเวียนกันไม่เป็นไรแต่ว่าหนึ่งก็คือล้างมือแอลกอฮอล์ตัวนี้มัน เนี่ย มีเพิ่มเติมไหม
ขออีกแก้วหนึ่ง อย่าล่ำนะ
ใช้ ที่ด่าน นะ อยู่คนรถที่อะไร เออถ่าย มายื่นเข้ามา อ้าวให้กำลังใจ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ ทางด้านด้านชุมชนเนี่ยจังหวัดก็ได้มีคำสั่งออกไปตั้งแต่วันที่แปดแล้วนะครับว่าในส่วนที่มาจากจังหวัดเสี่ยงห้าจังหวัดนะครับตามที่สบคประกาศเนี่ยเสี่ยงสูงเนี่ยเราก็มีคำสั่งให้เมื่อเดินทางมาเนี่ยให้ รายงานตัวกับกำนันผู้ใหญ่บ้านอสม นะครับแล้วก็ให้เก็บตัวดูอาการ อ่าเขาเรียกว่าดูตัวเองที่บ้านนะครับแล้วก็วาง อ่าข้อกำหนดต่างๆว่ากรณีที่จะต้องออกห้ามออกไปในการกิจกรรมที่มีการชุมนุมคนมากๆนะครับหรือ